ใส่
สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราจะแกงปลาเชื่อมปลาเนื้ออ่อนนะลูกเนาะ ครับ วันนี้ได้ปลาเชื่อมมา อันนี้เขาขายให้ ถุงละ 80 บาทนะคะทุกคนนะคะ อันนี้ปลาเชื่อมล้างเสร็จเรียบร้อย เขาเอาขี้เอาอะไรออกให้หมดเลยนะคะ ทุกคน อันนี้เราจะทำอะไรตำพริกเนาะ
ครับ
ครับ เราจะตำพริกใส่หม้อแกง ใส่หม้อนี้เนาะ เนี่ยยังเหลือเติมนะคะ ทุกคน
ใส่มะขาม
โอเค เตรียมมะขามลงหม้อไว้ก่อนแล้วนะคะ แล้วก็จะหั่น
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ตะไคร้ใส่ลงไปนะคะ ทุกคน
ตะไคร้ใบมะกรูด ตะไคร้ใบมะ
นี่หั่นตะไคร้นะคะ ทุกคน วันนี้เราจะแกงแบบบ้านๆใช่ไหม
แกงแบบบ้านๆเรานี่แหละครับ แกงแบบบ้านๆเรานี่แหละ หั่นข่าตะไคร้ใบมะกรูด เอาใส่หม้อไว้เลย ใบมะกรูดเราก็ฉีกใส่เลยนะครับ ฉีกใส่ไว้ แล้วก็ใส่ข่า เราไม่ต้องใส่ข่าเยอะนะใส่ข่าตามปริมาณปลานะครับ ไม่ต้องใส่เยอะมากมันจะ คืน เราต้องใส่ ตามปริมาณปลา
มีขมิ้นไหมนี่
มี
ใส่ขมิ้นด้วยเด้อ
เราก็ตำพริกใส่ขมิ้น ใส่เสร็จแล้วเราก็ เอาน้ำ
เตรียมรอนะคะ เดี๋ยวน้ำเติมนะคะ
ใส่แล้วก็เอาไปต้มให้มันเดือด
เติมน้ำประมาณครึ่งลิตร ปลาไม่เยอะนะทุกคน โอเค พอแล้วลูกโอเคนะคะ
เอาไปต้มเลยเด้อเอาไปต้มถ่านเลย
แล้วก็นำหม้อมาตั้งนะคะ ทุกคนตั้งหม้อรอนะคะ โอเคนะคะ
น้ำรอน้ำเดือด
รอให้น้ำเดือดก่อนนะคะ ตำพริกแล้วนะคะ ทุกคน ใส่กับพริกกระเทียมแล้วก็ขมิ้นนะคะ
ขมิ้นนะครับ
กระชายใส่ไหมลูก
ไม่ใส่
ไม่ใส่ใช่ไหม อ๋อไม่ต้องตำแหลกบอก ตำแหลกไหม
ทำให้มันแหลกทำให้มันแหลกๆนะ พอ
ค่ะโขลกพริกแล้วเราก็จะ เอาพริกมาใส่นะทุกคนใส่ลงไปเลยนะคะ ปิดที่โขลกมาแล้วนะคะ ปิดฝารอน้ำเดือดนะคะ เดือดแล้วนะคะทุกคน เดือดแล้วเดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้านิดนึง แล้วก็จะใส่ปลาลงไปนะคะ แกงปลาเชื่อมปลาเนื้ออ่อนแล้วจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะทุกคน เติมน้ำปลาร้าลงไปนะคะ 1 ทัพพีนะคะทุกคน แล้วจะใส่ปลาลงไปนะคะ โอเค
เดี๋ยววันนี้
ปลานะคะทุกคน
ชึบ เหลืองอ๋อยเลยนะครับ วันนี้ ปลาเชื่อม
วันนี้เราจะใส่หอมใบอีออมนะคะทุกคน
ผักขะแยง
ผักขะแยงนะคะ โอเค
ออม
เดี๋ยวต้มให้สุกนะคะ
ใส่ผงนัว ผงนัว
ใส่ผงนัวลงไปเลยนะ โอเค
นั่ง ที่ต้องเดี๋ยวจะลองเขาใครยังไง
แล้วก็ปิดฝานะคะทุกคน คนเราตั้งหม้อรอจน แล้วก็หรี่ไฟลงนะคะ สุกแล้วนะคะทุกคน สุกแล้วเราจะชิมก่อน ชิมก่อนค่อยเอาใบออมใส่นะคะ วันนี้เนาะ นี่ชิมนะคะ พอดีแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวชิมนะคะทุกคน ชิม เนี่ย พอดีแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวเราใส่ออมลงไปนะคะ วันนี้เราจะใส่ข้าวคั่วนะคะ ทุกคน ใส่ข้าวคั่วด้วย ต้นหอมอีออมใส่ลงไปแล้วนะคะ แกงปลาเนื้ออ่อนเราจะไม่คนนะคะ ทุกคน เราจะไม่คนนะคะ เนี่ยใส่ออมลงไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ยกลงแล้วก็โรยข้าวคั่วนะคะ นี่นะคะ ตักนะคะทุกคน ตักนี่ให้ดู ตักให้ FC ดูเท่านั้นเองนะคะ นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิง เราก็พา FC ทุกคนทุกท่านนะคะ มาแกงปลาเชื่อมปลาเนื้ออ่อนนะคะ ทุกคน เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเมนูนี้ก็คงจะถูกใจเพื่อนๆ FC บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ FC ไว้ ณ ที่นี้ด้วย ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทานในต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ